ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์ ในวันหยุดนะครับก็คือเป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่ 25 จากการที่ใส่ปุ๋ยหมักแล้วเสร็จนะครับประมาณ100นะครับใช้เวลาอยู่ 2 วันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ถึง 1 ปีนะครับประมาณ6ถึง7 เดือนประมาณนั้น ใส่ถังหนึ่งนะครับใส่ถังสี20 ลิตรนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ อายุ 1 ปีสูงประมาณ 120 นะครับ 160 ประมาณนั้น ก็ใส่ 1 ถังนะครับ ประมาณนี้ ครับก่อนใส่นะครับผมก็จะตัดหญ้านะครับ พอตัดหญ้าเสร็จนะครับก็ใส่ระยะห่างพอประมาณนะครับ ประมาณนี้ครับ ใบตันแล้วนะครับยังไม่มียอดตัวนี้ใบตันแล้วนะครับ ใส่เสร็จนะครับ ใช้สารกระตุ้นรากนะครับโดยใช้สารกระตุ้นรากโดยใช้สาหร่ายทะเลแล้วก็สารปรับปรุงสภาพดินแล้วก็สารเร่งรากนะครับเมื่อวานนี้ก็ใส่อาหาร รองเสริมไปด้วยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับท้ายคลิปว่าผมผสมลงไปแล้วหลังจากนั้นผมก็ราดนะครับผมราด วันวานนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกครับว่าถ้าต้นทุเรียนต้นใดนะครับที่เป็นลักษณะ ใบตัวนี้เกิดจากเชื้อราด้วยเกิดจาก การเค็มปุ๋ยตั้งแต่ตอนช่วงมีนาเมษานะครับวิธีการจะปรับก็คือใช้สารกระตุ้นรากช่วยนะครับ แล้วก็ 2577 บวก 15 15 ผสม นะครับผสมกันแล้วก็ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับต้นประมาณนี้ แล้วก็ใช้สารกระตุ้นรากนะครับอย่างที่ได้กล่าวแล้วนะครับ ยอดก็เริ่มเดินแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ เป็นพันธุ์ หลงลับแลนะครับเป็นพันธุ์หลงลับแลก็จากการที่ผมใส่ 2577 นะครับ กับสูตร 15 เสมอของยาล่ามีล่านะครับตามคลิปเดิมนะครับ ยอดก็เริ่มถอดเริ่มเดินแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ใส่ดินปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็สารกระตุ้นรากนะครับ ยอดเริ่มเดินนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสูงเกือบ เมตร 2 เมตรเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใช้ฮอร์โมนฉีดทางใบแบบไหนอย่างไรนะครับเพื่อเป็นการที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกได้นำไปใช้ ครับนี่ก็เช่นกันต้นนี้เป็นต้นของ สาลิกานะครับ ซื้อมาจากพังงานะครับ ค่อนข้างที่จะดูแลยากอยู่พอสมควรนะครับ เช่นกรณีที่ฉีด อาหารรองเสริมทางใบเข้าไปนะครับ มันจะไม่เหมือนกับหมอนทองนะครับ พอฉีดไปรู้สึกว่าถ้ามากเกินไปใบมันก็บิดใบก็เหี่ยวนะครับ ก็ยุบรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของอาหารทางใบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะแยกในเรื่องของการฉีดนะครับ ทั้งในเรื่องของยาเพลี้ยนะครับ ยาเชื้อรานะครับ ก็จะใช้ปริมาณที่น้อยนะครับสำหรับของพันธุ์พื้นเมืองก็จะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับ ก็อันนี้อายุครบ1ปีนะครับ ประมาณ สูงประมาณ1.20 เมตร ครับได้ทำ โคกต่างๆนะครับ ทุเรียนใน สวนตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ สูงสุดจะอยู่แค่มีแค่2ปีนะครับ ก็จะมีอีกสวนหนึ่งนะครับที่สูงกว่านี้นะครับ ที่อายุ3ปี4ปีนะครับในส่วนนี้นะครับต้นนี้ประมาณอายุ1ปีนะครับเขาก็พยายามที่จะแตกตาข้างนะครับนี่กิ่งแฝงเดี๋ยวผมจะไม่ตัดออกนะครับ ผมจะปล่อยนะครับ เพื่อให้ช่วยกันหาอาหารแล้วก็สังเคราะห์แสงไปก่อน เซียนทุเรียนจันบอกว่าควรตัดนะครับที่เป็นกิ่งที่เราไม่ต้องการ มันเป็นกิ่งแฝงนะครับ กิ่งแฝงที่ดึงอาหารดึงเข้าสู่ลำต้นนะครับ แล้วก็จะมาเลี้ยงพวกกิ่ง ที่เป็นกิ่งแฝงพวกนี้นะครับ ก็มันอาจจะไม่มีประโยชน์ สักเท่าไหร่ บางครั้งอาจจะทำให้พุ่มทึบนะครับ พุ่มทึบมันก็จะทำให้แสงแดดเข้าไม่ถึงเข้าไม่ได้นะครับ ก็อาจจะตัดก็ได้ แต่ต้นนี้ผมแต่งกิ่งไปครั้งหนึ่งแล้วนี่ครับ แต่งกิ่งไปครั้งหนึ่งแล้ว ช่วงที่ใบตันอยู่นะครับ ช่วงนี้ใบแก่จัดยังไม่ถอดยอดนะครับ ยังใบตันอยู่ ผมใช้2577กับ15เสมอนะครับ ใส่แล้วก็ ราดด้วยสารกระตุ้นครับ เริ่มมียอดเดินออกมานะครับ ก็เติมด้วยดินปุ๋ยหมักเป็น ขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวหมัก3เดือนนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตัวนี้1ถังสีนะครับ1ถังก็20 ลิตรนะครับ ผมก็เอามาใส่โดยข้างๆเว้นระยะห่างไว้ประมาณ1คืบ เพื่อไม่ให้ทับรากอากาศเขา แล้วก็ ราดด้วยสารกระตุ้นรากนะครับ ต้นนี้นะครับก็จะอยู่ หน้าปากประตูทางเข้าพอดีนะครับ ผมจะ ทำให้ เป็นร่มนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นไม้ประดับนะครับ ก็หลังจากที่ผ่าน วิกฤตในช่วงของมีนาเมษานะครับ ทั้งเค็มปุ๋ยทั้งหนักไปในเรื่องของยาฮอร์โมนนะครับในช่วงของเดือนมีนาเมษาฤดูร้อนจัดเนี่ย ควรเว้นในเรื่องของการฉีดให้อาหารทางใบนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหรือ พวก น้ำยาน้ำหมักอาหารรองเสริมต่างๆนะครับเพราะว่ามันรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นสภาพประมาณนี้1ใบมันจะกร้านครับเพราะว่าความชื้นสัมผัสมันไม่มีนะครับความชื้นสัมผัสไม่มีอากาศร้อนจัดพอฉีดไปนะครับแม้แต่ปริมาณน้อยๆนะครับปริมาณน้อยๆนะครับมันก็ยัง ทำให้ใบกรอบใบห่อเหี่ยวนะครับแต่พอได้น้ำฝนนะครับมันก็จะแทงยอดใหม่นะครับเริ่ม ยอดเริ่มเดินแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งเอานำมาลงใหม่นะครับนำมาลงใหม่เนื่องจากปีที่แล้วน้ำมันท่วมเป็นเชื้อราแล้วก็ตายนะครับผมก็นำตัวใหม่ขึ้นมาในราคา130 บาทครับตัวนี้เพิ่งมาลงไว้นะครับ ประมาณนี้ ครับต้นนี้ก็มาเสริมนะครับจากในช่วงระยะ มันห่างไปนะครับก็เลยมาเสริม ห่างกันประมาณสัก2 เมตรนะครับจากต้นนั้นนะครับ ก็จะเสริมเพื่อให้มันเป็นไม้ประดับในส่วนที่ทางเข้านะครับผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับใส่เกาหลีเนี่ยนะครับรากมันค่อนข้างที่จะ แทงไปไกลพอสมควรพอทุเรียนโตใหญ่แล้วผมก็จะนำไทรเกาหลีออกนะครับรอให้มันได้อายุสัก1 ปีก่อนนะครับ1 ปี 2 ปีประมาณนั้นนะครับค่อยออกเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมใช้อะไรแบบไหนอย่างไร เพื่อนสมาชิกครับจากการที่ผมใส่ ดินปุ๋ยหมักไปแล้วผมราดด้วย สารกระตุ้นรากไปแล้วเมื่อวานตอนเย็นนะครับพอตอนเช้ามาผมก็ยิงสปริงเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับยิงสปริงเกอร์เสร็จก็ยิงประมาณ1 โมงมาถึง2 โมงนะครับพอ2 โมงมันก็จะมีแดดลำไรแดดอ่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็เลยมาฉีดให้อาหารทางใบนะครับ เขาบอกว่าเซียนเขาบอกว่าอาหารทางใบจะฉีดเหมาะสมที่สุดก็คือ1เวลาในช่วงเช้า2มีความชื้นสัมผัสของดินนะครับของดินก็คือว่าอย่างน้อยก็หลังฝนตกหรือถ้าฝนไม่ตกก็ให้ยิงน้ำสปริงเกอร์ก่อนนะครับให้มันมีความชื้นสัมผัสแล้วก็เป็นทุเรียนไม่ขาดน้ำทุเรียนไม่เหี่ยวนะครับก็ ที่สำคัญก็คือเป็นช่วงใบเพนะครับช่วงใบเพเป็นช่วงที่เขากางเต็มที่นะครับพร้อมที่จะสะสมอาหารเพราะฉะนั้นให้อาหารทางใบจะทำให้ทุเรียนนี้ ได้รับธาตุอาหารได้สมบูรณ์นะครับการขาดธาตุ ต่างๆไม่ว่าธาตุอาหารรองพวกจุลธาตุนะครับ อาการก็จะลดน้อยลงเดี๋ยวจะพาไปดูผมจะแชร์นะครับว่าผมใช้อะไรแบบไหนอย่างไรแล้วมีการเปรียบเทียบในการใช้แบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ สิ่งที่ผมจะเตรียมไว้ให้เพื่อนกับสมาชิกนะครับเห็นไหมพอผมฉีดก่อนหน้านี้ผมฉีดสลับยี่ห้อนะครับสลับยี่ห้อสลับบริษัท นะครับ ก็ไปในทิศทางที่ดี ต้นนี้นะครับผมปลูก อายุได้8 เดือนนะครับตรงนี้8 เดือน เดี๋ยวมาดูในสิ่งที่ผมจะแชร์ในเช้านี้นะครับจากการที่ให้อาหารทางใบว่าผมใช้แบบไหนอย่างไรแล้วมีความแตกต่างแบบไหนอย่างไรผมเพิ่งฉีดเสร็จเนี่ยครับยังไม่ได้เก็บของแต่ก็ยกมาเปรียบเทียบเช้านี้นะครับผมฉีดตัวนี้ครับท่านสมาชิก ผมใช้2ตัวนี้นะครับ2ตัว ผมไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะครับแต่ผมดูที่ธาตุนะครับผมดูที่ธาตุอาหารเขานะครับมันเป็นตึมตัวนี้ผมเคยใช้ในการแช่รากนะครับรากทุเรียนก่อนที่จะลงปลูกนะครับผมลงไปหลายครั้งแล้วนะครับในเรื่องของตึมนะครับของเม็กซาโกแล้วก็ซีวิว ตัวนี้เป็นธาตุอาหารรองเสริมเพื่อนสมาชิก ผมเขียนโดยเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับ มันก็จะมีแมกนีเซียมอยู่ 0.01 แล้วก็มีธาตุเหล็ก 0.03 มีแมงกานีส 0.02 มีธาตุ ทองแดง 0.01 แล้วก็ธาตุสังกะสีซิงค์ 0.02% แล้วก็ มีธาตุแคลเซียม 3% แล้วก็โบรอน 0.2% นะครับในกรณีตัวนี้เน้นหนักไปในเรื่องของธาตุอาหารรองเสริมนะครับเนี่ยของตึมตัวนี้นะครับ ส่วนซีวิวนี้นะครับเป็นสาหร่าย แล้วก็มีอะมิโนอยู่ด้วยอยู่ประมาณ15อย่างนะครับมีอยู่ประมาณ15อย่างนะครับ ก็ราคาไปดูใน Shopee Lazada ก็แล้วกันนะครับ เช้านี้ผมฉีดตัวนี้ผมใช้ตัวนี้ใช้2อย่างรวมกันมันสามารถรวมกันได้นะครับตัวนี้เป็นธาตุอาหารรองเสริมตัวนี้เป็นสาหร่ายทะเลและบวกอะมิโนนะครับ2อย่างนี้รวมกันแบบนี้ได้คือเป็นชุดนี้ก็ใช้1ครั้งนะครับพอผ่านไปนะครับ15วันนะครับ15วันถึง20วันดูที่อาการของทุเรียนเป็นหลักนะครับแต่ถ้าอาการทุเรียนนะครับใบพอจับดูแล้วนะครับใบมันไม่หนาใบมันไม่มันก็ต้องใช้ประมาณสัก15วันห่าง15วันนะครับ แต่ถ้าอาการที่มันดูเหมือนขาดธาตุอาหารก็10วันก็สามารถฉีดได้นะครับอยู่ที่อาการของทุเรียนเป็นหลักนะครับเพื่อนสมาชิก แต่ไม่ควรที่จะถี่เกินไปนะครับถี่เกินไปมันก็จะทำให้ใบกรอบได้นะครับเพราะว่าใบกรอบมันก็จะมีหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับด้วยอากาศร้อนจัดด้วยความชื้นสัมผัสไม่มีแล้วก็ด้วยธาตุอาหารที่มันมีเปอร์เซ็นต์สูงจนเกินไปนะครับส่วนชุดที่2ผมใช้ตัวนี้นะครับผมใช้ประจำนะครับก็เกือบหมดแล้วนะครับตัวนี้เป็นธาตุอาหารรองเสริมนะครับบอกแชร์ได้เลยนะครับไม่มีความลับนะครับเป็นโคบีมิกผมได้ลงแชร์ไปหลายครั้งแล้วเป็นผงนะครับตัวนี้เป็นชนิดผง มันจะมีธาตุอาหารอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนสมาชิกมีแมกนีเซียมนะครับ มีอยู่ 8% แล้วก็มีกำมะถันนะครับมีกำมะถัน 8% แล้วก็ธาตุเหล็กอยู่ 1% แมงกานีส 2% ทองแดง 1% สังกะสี 4% โบรอน 2% โมลิบดีนัม 0.1% ตัวนี้นะครับใช้ปริมาณไม่มากเนื่องจากมีธาตุอาหารค่อนข้างสูงซึ่งแตกต่างจากชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับใช้ประมาณ 60นะครับ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้ประมาณอยู่ 20-30 นะครับเป็นไม้ผลนะครับที่จะใส่นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ใช้ประมาณ 20-30 เช่นกันนะครับ แต่อาหารรองเสริมตัวนี้เขาใช้เพียง 3-5 กรัมเท่านั้นเองนะครับเพื่อนสมาชิกดูตรงนี้เพราะว่ามันมีธาตุอาหาร เยอะสูงถ้าใส่เยอะๆนะครับถ้าเราไม่ใส่ตามที่เขาแนะนำนะครับใบมันอาจจะเหี่ยวอาจจะเป็นลักษณะที่เข้มข้นมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นใส่เพียง1ช้อนชาต่อน้ำ20 ลิตรนะครับตัวนี้นะครับเป็นในเรื่องของสาหร่ายนะครับสาหร่ายเข้มข้นบริษัทของ โคเด็กนะครับเป็นคูเปอร์นะครับผมก็ซื้อมาจาก Shopee เช่นกันนะครับ ก็มีธาตุอาหาร เป็นในเรื่องของเป็นธาตุอาหารแมกนีเซียมกับโบรอนนะครับตัวนี้ผสมอยู่กับสาหร่ายทะเลนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นโคเนอร์บริษัทเดียวกันนะครับโคเด็กนะครับ เป็นอะมิโนนะครับมีอะมิโนมีอยู่ประมาณ15ชนิดประมาณนั้นก็นี้เป็นชุดหนึ่งที่ใส่นะครับใส่ในช่วงที่ ใบเพนะครับหรือระยะห่างอาจจะเป็นใบธรรมดาก็สามารถฉีดได้นะครับผมลองดูแล้วไม่เหี่ยวไม่บิดนะครับขอให้ใช้ตามที่อัตราที่เขาแนะนำนะครับก็10 วัน 15 วันฉีดครั้งหนึ่งแล้วก็อีก15 วันหลังผมก็ใช้อีกชุดหนึ่งเนื่องจากว่าสารอาหารมันแตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับมีเปอร์เซ็นต์แตกต่างกันธาตุอาหารแตกต่างกันบางอย่างมีโมลิบดีนัมบางอย่าง ไม่มีนะครับบางอย่างมีแคลเซียมโบรอนบางอย่างไม่มีอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต้องสลับนะครับสลับเพื่อให้มันสมบูรณ์ต่อธาตุอาหารต่อ ทุเรียนนะครับทุเรียนนี้นะครับจะขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้นะครับไม่ว่าจะธาตุอาหารจุลธาตุที่เป็นธาตุเสริมนะครับที่เป็น เปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆนะครับมันจะขาดไม่ได้ถ้าขาดปุ๊บอาการมันจะใบมันจะเล็กใบมันจะเหลืองใบมันจะซีดนู่นนี่นั่นมันจะมีปัญหาสำหรับทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้นต้องสลับนะครับผมก็ไม่ได้ใช้แบบ ยี่ห้อเดิมขวดเดิมไปจนหมดแล้วค่อยไปซื้อใหม่นะครับ เพราะผมดูแล้วนะครับอาหารมันไม่ครบนะครับบางยี่ห้อมันไม่ครบอย่างนี้เป็นต้นก็สลับกันนะครับก็อย่างน้อยๆก็2ชุดก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีธาตุอาหารของอาจารย์โลดผมก็ใช้แต่ไม่ได้เอามาวางนี้นะครับไปดูคลิปเดิมคลิปหลังที่ล่าสุดนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับผมก็ลงนะครับในเรื่องของอาหารพืชจุลธาตุอันนั้นก็ถือว่าใช้ได้เช่นกันนะครับก็จะมีความดีความสรรพคุณคล้ายๆกันแตกต่างเฉพาะตัวเลขและเปอร์เซ็นต์ของธาตุอาหารนะครับก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรที่วิเศษไปกว่านี้เพียงแต่มันเป็นธาตุอาหารนะครับมันอยู่ที่ความเข้มข้นก็ดีในเรื่องของจังหวะที่เราใช้ก็ดีนะครับมันหลายสิ่งหลายอย่างรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะใช้ได้เลยเพื่อนๆสมาชิกอาจจะไม่เป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับเป็นยี่ห้ออื่นที่เราหาซื้อได้ตาม ร้านเคมีภัณฑ์เคมีเกษตรก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับขอให้เป็นในเรื่องของ 1 อาหารรองเสริม 2 เป็นสาหร่ายทะเล 3 เป็นอะมิโน ประมาณนี้นะครับบางอย่างก็สาหร่ายอะมิโนมันก็จะอยู่ด้วยนะครับแล้วแต่บริษัทเขาจะทำมาแต่ขาด3อย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ผมฉีดครั้งนี้ผมจะไม่ใส่สารจับใบนะครับผมไม่ใส่สารจับใบเพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงอยู่มันยังห่างอยู่นะครับฉีด ใช้ตัวนี้แหละครับไฟฝอยตัวนี้แหละครับเนี่ยสอดง่ายๆสอดหงายลักษณะประมาณนี้นะครับขึ้นใต้ใบนะครับมันก็จะทำฝอยที่สุดครับพอฝอยที่สุดมันก็จะไม่หยดนะครับมันก็จะได้รับ อาหารได้เต็มที่ฉีดช่วงที่มีแสงแดดนะครับประมาณ2โมงถึง3โมงถ้าแดดมันจ้าเกินมันก็ไม่ไหวนะครับมันจะทำให้ใบเนี้ยสลดนะครับเพราะว่ามันได้รับสารเคมีไปเพราะฉะนั้นประมาณ2โมงเช้านะครับพอมีแสงลำไรนะครับฉีดได้เลยนะครับใช้เวลาก็ไม่เกิน1ชั่วโมงในการฉีดสำหรับเช้านี้ก็คงจะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกแล้วก็แนะนำสิ่งเล็กๆน้อยหวัง อย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อยก็ขอขอบคุณที่ เข้าชมแล้วก็ติดตามด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากครับสวัสดี